อ่ะทีนี้ค่ะมาแลราคาตั๋วเครื่องบินเห็นว่าตอนนี้ตั๋วเครื่องบินกรุงเทพภูเก็ตภูเก็ตกรุงเทพแพง
ครับ อืม แพงมากเลย
แพงมากและตอนนี้นะคะทางภาครัฐแล้วก็เอกชนในจังหวัดภูเก็ตนะคะก็ได้มีการเตรียมยื่นหนังสือถึงรัฐบาลแล้วก็ยื่นไปทางสายการบินกันค่ะให้แรงแก้ปัญหาราคาตั๋วค่ะหลังจากพบว่าขาตั๋วเครื่องบินภูเก็ตกรุงเทพตอนนี้พุ่งสูงไปเกือบเท่าตัวเลยค่ะ
ครับ อืม
อ่าเรื่องนี้นะคะนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายธนูศักดิ์ผึงเดชประธานหอการค้าจังหวัดและนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตสมาคมโรงแรมไทยภาคใต้ได้มีการมาหารือกันในเรื่องของราคาตั๋วเครื่องบินค่ะที่จะเดินทางมาจังหวัดภูเก็ตเห็นว่าตอนนี้ราคาเพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมากค่ะก็มีการเสนอให้รัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีการแก้ปัญหาในเรื่องนี้เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในระยะยาวโดยเฉพาะเทศกาลตรุษจีนแล้วก็สงกรานต์ใช่ไหมเป็นสถานีต่อไปหลังจากปีใหม่นะก็จะมีการพูดคุยหารือค่ะพบว่าปัญหาเนี่ยเกิดจาก
ครับ
supply แล้วก็ demand มันไม่สมดุลกันพี่บาอูรวมไปถึงตอนนี้จำนวนเที่ยวบินที่มีจำกัดด้วยนะคะโดยได้ข้อสรุปรวมกันว่าจะทำหนังสือถึงสายการบินภายในประเทศข้อให้มีการเพิ่มจำนวนเที่ยวบินแล้วก็ข้อให้รัฐบาลเนี่ยช่วยผลักดันผลักดันเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนกันค่ะเพื่อประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวในภาพรวมไม่ใช่เฉพาะภูเก็ตเท่านั้นค่ะแต่ว่าไม่รวมไปถึงจังหวัดท่องเที่ยวอื่นๆด้วยค่ะ
อื ม ครับ ราคาเฉลี่ยนี่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะน้องอ้อมนะครับ
อืม
โดยท่านผู้ว่าบอกว่าการหารือกับภาคเอกชนเพื่อหาทางออกเกี่ยวกับปัญหาพบว่าเกินขีดความสามารถของจังหวัดแล้ว
ค่ะ
เนื่องจากเป็นการประกอบธุรกิจของสายการบินเป็นกรอบแนวทางปฏิบัติระดับประเทศ จึงเป็นการส่งรายงานสถานการณ์ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ให้ทางผู้บริหารระดับสูงได้รับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไป โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลซึ่งเป็นวันหยุดยาวเพื่อให้นักท่องเที่ยวภายในประเทศตัดสินใจเดินทางมาท่องเที่ยวภูเก็ต นอกจากปัญหาการท่องเที่ยวมีการแข่งขันกันค่อนข้างมากแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับการเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศเช่นเวียดนามสิงคโปร์บาหลีเป็นต้นนะครับ ประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ตกล่าวเพิ่มเติมว่าปัญหาดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับภูเก็ต เฉพาะเพราะการตรวจสอบราคาค่าโดยสารทั่วประเทศเพิ่มขึ้น สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
อืม บางทีก็เป็นจุดตัดสินใจฮิตหุยเหมือนกันนะคะพี่บาอูเวลาที่ไปเที่ยวภูเก็ตพเนี่ยซึ่งถ้าอาจตัวแพงเอาไปไข่อื่นก็ได้
อืม ครับผม
อะไรพนันนะคะ